ที่นี่คือเมืองโบราณของจีนที่สร้างอยู่บนน้ำตกครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยสวยเหมือนหลุดมาจากภาพวาดเลยนะ เมืองนี้มีชื่อว่าฝูหรงครับ คือฝูหรงเนี่ยนะครับเป็นเมืองโบราณครับที่ตั้งอยู่ในมณฑลหูหนานประเทศจีน อายุเนี่ยนะครับเก่าแก่กว่า 2,000 ปี และเคยเป็นที่อยู่อาศัยของชนพื้นเมืองของจีนมาก่อนนะครับ พวกสถาปัตยกรรมต่างๆ รวมถึงวัฒนธรรมเนี่ยนะครับต้องบอกเลยนะว่าเป็นแบบจีนดั้งเดิมเลยนะ มีทั้งถนนคนเดินนะครับที่เต็มไปด้วยร้านอาหารแล้วก็ขายของที่ระลึก มีสะพานเก่าแก่นะครับ มีลานการแสดงที่ตั้งอยู่ใจกลางหมู่บ้าน และสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยครับนั่นคือน้ำตกฝูหรงนั่นเอง แต่เมื่อก่อนนะครับน้ำตกนี้ไม่ได้เป็น 2 ชั้นแบบนี้นะฮะแต่มีแค่ชั้นเดียวครับแต่เกิดจากการยุบตัวและยกตัวของเปลือกโลกครับก็เลยกลายเป็น 2 ชั้นสวยงามแบบในปัจจุบันนั่นเอง และใต้น้ำตกเนี่ยนะครับจะมีถ้ำที่เคยเป็นที่อยู่ของชนพื้นเมืองในจีนในอดีตด้วยนะครับจริงๆแล้วนะครับเราสามารถมาเที่ยวแบบเช้าเย็นกลับก็ได้นะแต่ได้ผมแนะนำนะครับอยากให้ลองมานอนที่หมู่บ้านนี้สักครั้งหนึ่งและที่สำคัญครับที่พักที่เรานอนนะครับเราเลือกที่พักที่สามารถเห็นวิวน้ำตกจากที่พักเราได้เลยนะคือสวยมากนะครับ
สุดยอด คุ้มค่า